พลอยเก้าสี กล่องนี้ไซส์สองมิลนะครับ ไซส์สองมิลก็เล็กสวยดีนะครับทำแหวนได้รอบวงสำหรับ ท่านที่นิ้วไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ นิ้วเล็ก ทำแหวนได้รอบวงก็สวยดีฝังครับฝังเรียงหรือฝังสามเตยฝังพุ่ม ได้ทั้งนั้นนะครับ เป็นพลอยแท้นะครับ พลอยเก้าสี พลอยเก้าสีสิบสีเป็นพลอย เอ่อเนื้อแข็งนะครับ เป็นพลอยแท้ ที่ร้านเจนาเชยนะครับจังหวัดจันทบุรี โทรก็ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง ต้องการ จะเรียนรู้เรื่องพลอยก็โทรคุยกันได้นะครับ เรามีพลอย ทุกไซส์ทุกขนาด แล้วเราก็ได้ศึกษามาตั้งแต่เล็กๆนะครับเรื่องพลอยนี่ตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่ หลายสิบปีก่อนนะครับ เรื่องพลอยก็ท่านสงสัยหรืออยากจะรู้ก็โทรมาถามได้เบอร์โทรย้ำอีกครั้งนะครับศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่งอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับประเทศไทยนะครับ